แฟรงกี้ เดอยอง มิดฟิลด์ฮอลแลนด์ว่าที่ซูเปอร์สตาร์ การผ่านการขัดเกลาจากทีมจอมปั้นอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนับเป็นจุดแข็งของดาวรุ่งสักคน แต่ถ้าต่อยอดไปอยู่ทีมชั้นนำของยุโรปในช่วงอายุน้อยได้ ยิ่งถือว่าไม่ธรรมดา รายงานพิเศษ Rissing Star กำลังกล่าวถึง แฟรงกี้ เดอยอง เดยองเป็นมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์ที่ได้รับการยกย่องในวงกว้างว่ากำลังมีอนาคตไต่ระดับไปเรื่อยๆในการค้าแข้ง หลังเป็นกำลังหลักให้บาร์เซโลนาอยู่ในชุดปัจจุบัน เดยองเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และไม่ต่างจากเด็กทั่วไป คือชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล และสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยจุดชนวน ให้ต้องการเป็นพ่อค้าแข้ง คือการที่เกิดในครอบครัวที่คลั่งไคล้ในลูกหนัง เพราะจอห์นเดยองซึ่งเป็นบิดาก็เคยเล่นให้กับทีมสมัครเล่นเช่นเดียวกับคุณปู่ ในช่วงอายุ เจ็ด ขวบเดยองเริ่มไปคัดฝีเท้าแบบจริงจัง เพื่อเข้าศูนย์ฝึกลูกหนัง ซึ่งสองทีมที่เป็นตัวเลือกก็คือวิลเลียมทเวกับเฟเยนูร์ด โดยทีมหลังเป็นทีมที่พ่อและแม่ของเจ้าตัวนั้นเป็นแฟนบอล แต่สุดท้ายเจ้าหนูเดยองกลับเลือกเข้ามาเป็นเด็กปั้นของวิลเลียมทเว และแม้การตัดสินใจนี้จะสร้างความประหลาดใจให้กับคนในครอบครัว แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกชายเป็นหลัก ปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบห้า เป็นช่วงที่เดยองเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเป็นเด็กของศูนย์ฝึกวิลเลียมทเว จากนั้นเมื่อถึงเวลาก็ได้ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ และได้ลงสัมผัสลีกเอเรดิวิซีฮอลแลนด์ในช่วงก่อนอายุ สิบแปด ปีแค่ สอง วันเท่านั้น นักเตะที่เป็นขวัญใจตอนเด็กของเดยองก็คือมาเซโลแบ็กซ้ายบราซิเลียนของเรอัลมาดริด แต่เมื่อเล่นฟุตบอลเจ้าตัวเลือกเล่นในตำแหน่งกองกลาง และนับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยทีเดียว เดยองลงรับใช้วิลเลียมทเวชุดใหญ่ไม่นาน เพราะด้วยแววโดดเด่นเกินเด็กในวัยเดียวกันทำให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมใหญ่ในบ้านเกิดยอมจ่ายเงิน หนึ่ง ล้านยูโรเพื่อดึงมาปั้นต่อในที่สุด นี่เป็นการย้ายทีมที่เป็นจุดหักเหที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กหนุ่มในวัย สิบแปด ปีไปในทันที เพราะอาแจ็กซ์อยู่อีกระดับจากทีมอื่นๆในฮอลแลนด์ ซึ่งในส่วนของเดยองต้องปรับระดับเสียก่อน โดยถูกส่งไปเล่นให้กับทีมชุดสำรองที่เล่นอยู่ในลีกล่าง เดยองใช้ช่วงเวลาหนึ่งฤดูกาลเศษ จากนั้นก็จึงเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ คือในช่วงกลางซีซั่น สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด ซึ่งเป็นยุคการทำทีมของกุนซือปีเตอร์บอช และกลายเป็นที่จดจำจากการเป็นส่วนหนึ่งของบรรดาดาวรุ่งชื่อดัง ที่ช่วยทีมผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ รายการยูฟ่ายูโรป้าลีกในปีนั้น ก่อนจะแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอย่างน่าเสียดายศูนย์ประตูต่อสอง แม้จะอกหักในนัดชิงดำ แต่ฟอร์มในรายการยุโรปของเดยองโดดเด่นเป็นอย่างมากทำให้เจ้าตัวติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยมของรายการนั้น ทั้งที่ลงเล่นไปแค่สี่นัด นั่นสะท้อนชัดเจนว่า ดาวรุ่งหน้าใสคนนี้มีแววแค่ไหน อาแจ็กซ์ในห้วงเวลานั้นเต็มไปด้วยแข้งอายุน้อย ที่ถูกวงการคาดหมายว่าจะก้าวมาเป็นสตาร์หลายคน ไล่ตั้งแต่มาตายเดลิกส์ ฮาคิมซีเยก ดอนนี่ฟานเดอร์บีก และดาวิดเนเลส ขณะที่ตัวเดยองแม้จะเล่นได้หลากหลายบทบาท แต่ที่เจอจรัสอย่างแท้จริง คือในบทบาทกองกลางตัวคุมจังหวะที่ยืนหน้าแนวรับ จุดเด่นของอดีตเด็กปั้นวิลเลียมทเว นอกจากดักทางบอลเก่งแล้ว เจ้าตัวยังขึ้นชื่อว่ามีการอ่านเกมที่ดีเกินอายุแบบไม่น่าเชื่อ ซึ่งก็ยังไม่รวมถึงการจ่ายบอลที่แม่นยำทั้งระยะไกลและระยะใกล้ นั่นทำให้เมื่อลงสนามมาแล้ว เจ้าตัวช่วยให้งานของทั้งแนวรับและแนวรุกง่ายขึ้นตามไปด้วย ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด และฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า แม้ทีมจะเปลี่ยนกุนซือมาเป็นมาเซลไกเซอร์ในช่วงสั้นๆ และถูกแทนที่โดยเอริกเทนฮากอีกต่อ แต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางของเดยองที่กลายมาเป็นแกนหลักคนสำคัญของทีมไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เช่นกันกับในนามของทีมชาติฮอลแลนด์ที่กลายมาเป็นติดทีมกังหันสีส้มต่อเนื่อง เดยองรับใช้อาแจ็กซ์อยู่ สอง ฤดูกาลครึ่ง จากนั้นจึงได้เวลาโบยบินสู่ลีกใหญ่ของยุโรป ซึ่งเป็นเรื่องปกติของดาวรุ่งแห่งถิ่นโยฮันคลัฟอารีนาอยู่แล้ว ช่วงที่ฟอร์มดีก็มีหลายทีมที่ตกเป็นข่าวว่า สนใจจะคว้าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งพรสวรรค์รายนี้ไล่ตั้งแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์แมง และบาร์เซโลนา ก่อนที่ทีมหลังจะเอาชนะในการไล่ล่าลายเซ็นไปด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร บาร์เซโลนาตกลงซื้อตัวเดยองกับทางอาแจ็กซ์ได้ล่วงหน้าตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบเก้า แต่รอให้ถึงช่วงซัมเมอร์จึงค่อยมีการดึงมาร่วมงานอย่างเป็นทางการ โดยเดยองยอมรับในภายหลังว่า โตมากับความสำเร็จของบาร์เซโลนาในยุคของกุนซือเป๊ปกวาเดโอลาตามด้วยลุยส์เอลิเก้ พร้อมกันนี้จากการที่มีโอกาสร่วมงานกับลิโอเนลเมสซี่ ก็ทำให้ไม่สามารถปัดโอกาสย้ายมาที่แคมป์นู เดยองแทบไม่ต้องใช้เวลาปรับตัว เพราะด้วยเทคนิคที่ติดตัวมากับทักษะการเชื่อมบอลที่เนียนตา เป็นสไตล์การเล่นของเขาเข้ากับรูปแบบกองกลาง สาม คนของเจ้าบุญทุ่มอยู่แล้ว และแม้ซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ จะเป็นปีแห่งความชุลมุนของบาร์ซ่า เพราะทีมเริ่มปีจากการมีเอเนสโต บาเบเด้เป็นนายใหญ่ ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นกีเก้เซเตียนในกลางเทอม และทีมก็พลาดแชมป์ลีก แต่ดูเหมือนดาวรุ่งอย่างเดยอง ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาโค้ชเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่โค้ชเท่านั้น ชาบีเอนันเดส ตำนานกองกลางอาซูลกาน่า ก็ยังอดชื่นชมความสามารถของเดยองไม่ได้ พร้อมชี้ว่าด้วยสไตล์การเล่นและการทำงานหนักของดาวรุ่งรายนี้ น่าจะทำให้เจ้าตัวเป็นแกนหลักของทีมไปได้อีกนาน เดยองลงสนามรวม สี่สิบสอง นัดในปีแรกกับบาร์เซโลนา แต่ก็มีช่วงต้องฟันฝ่าความท้าทายเช่นกัน เพราะด้วยการที่ทีมนั้นมีกองกลางชั้นนำอยู่หลายราย แถมตำแหน่งตัวเชื่อมเกมมีเซร์คิโอ บุสเกสอยู่ทั้งคน ทำให้บางครั้งอดีตแข้งอาแจ็กซ์โดนขยับตำแหน่งไปเป็นตัวรุก นั่นเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นได้ เพียงแต่การยิงประตูยังไม่ใช่จุดขาย ทำให้ยังต้องพัฒนาต่อไป ถึงตรงนี้เดยองเพิ่งย้ายมาหากินที่บาร์เซโลนาเป็นปีที่สองเท่านั้นในวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวที่นักเตะสักคนจะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งอีกต่อไปแล้ว อย่างไรก็ตามหากเรามองที่ภาพรวมเส้นทาง และความสามารถที่ดีแล้ว และกำลังจะเติบโตขึ้นได้อีกเรื่อยๆของมิดฟิลด์รายนี้ เราก็คงไม่ต้องห่วงอะไรมาก เพราะนี่คือนักเตะที่กลายมาเป็นสตาร์ชั้นนำของวงการฟุตบอลได้อย่างแน่นอน